สวัสดียามเช้าครับ ช่วงนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจครับ ครับดูบรรยากาศยามเช้ากันก่อน แสงพระอาทิตย์ไม่ค่อยมีครับ วันนี้ออกมาปล่อยลอบครับ ลอบลูกใหม่เสร็จแล้ว นี่ครับยังไม่ได้ผูก ซีแพ็คทวง เดี๋ยวก่อนไปปล่อยลอบครับ ไปเก็บขวดแบนมาแล้วได้หมึกสายมาสิบกว่าตัวกับยี่สิบตัวครับตัวละตัวไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวนั่งตกปลารอผูก หินทวงลอบด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปนั่งตกปลากันก่อน เดี๋ยวมาตีเบ็ดฆ่าเวลาก่อนครับ เผื่อมีปลากินน้ำไม่ค่อยเดินนะครับน้ำขึ้นเอื่อยๆ เหยื่อสดไม่กินครับลองพลิกดู กินแล้วครับ อังเกยครับ มาแล้วหนึ่งตัว วันนี้ปลาตกไม่กินครับ จิกแล้วได้มาตัวเดียวเอง น้ำไม่เดินครับตอนเช้า มายกลอบกันดีกว่าเอาลอบลูกใหม่มาปล่อยไว้แล้วครับ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับจะมีปลาอะไรเข้าบ้าง ปล่อยไว้จะอาทิตย์หนึ่งแล้ว ไปดูกันครับมีปลาไหม ไอ้ลื่นลื่นลื่น อ่าไม่มีปลาเลย ลูกแรกแห้วครับ มาลุ้นรอบลูกที่สองกันต่อครับลูกแรกแห้วไปแล้ว ลูกแรกรอบขาดครับ เชือกร้อย ตะข่ายขาด น่าจะถูกับกังฮะ กินใต้น้ำ มาลุ้นรอบลูกที่สองกันต่อจะมีตัวไหม มาลุ้นพร้อมกันเลยครับ ลูกสองพอมีตัวทำกับข้าวครับ นี่ครับมีตะกาบครับหนึ่งตัว ตะกาบลายเสือ มะเก๋าครับหนึ่งตัว สลิดหินครับ มีสร้อยนกเขาครับ สองตัวครับนี่หนึ่งตัว นี่ครับสลิดหิน มีสร้อยนกเขาครับอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีฉลามครับหนึ่งตัวฉลามหินฉลามทรายครับ ยังพอได้ทำกับข้าวครับ ดูบรรยากาศครับคลื่นดีลมดี แต่อากาศไม่ดีครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน น้ำไม่ดีครับ เป็นตะกอนเยอะ มาดูปลาวันนี้กันครับ ได้น้อยแต่ก็ยังได้ครับพอได้ทำกับข้าวก็มีปลาเก๋าหนึ่งตัวปลานกเขาสองตัวครับแล้วก็สลิด หินปลาตะกาบ อังเกยครับจิกได้ตัวเดียวไม่กินเหยื่อครับวันนี้ แล้วก็มีฉลามอีกหนึ่งตัวครับยังพอได้ทำกับข้าวครับวันนี้ ได้ไม่เยอะ แต่ก็ยังได้ครับได้ทำกับข้าว ของในน้ำครับเอาแน่เอานอนไม่ได้บางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อย บางวันไม่ได้ก็มีครับ ของในน้ำครับเรามองไม่เห็น เอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ